สวัสดีค่ะ พบกับ All4u คู่หูความบันเทิงที่จะรวบรวมรายการเด็ด ซีรีส์ดัง หนังดีกีฬามันส์มาอัปเดตให้คุณได้ชมกันก่อนใคร และสำหรับวันนี้พิเศษจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็น All4u Special ที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกเตรียมความพร้อมกับซีรีส์ที่คุณไม่ควรพลาด ซิ่งรักทะลุมิติ
มันไม่ใช่การย้อนอดีตหรือเดินทางสู่โลกอนาคต มิติทับซ้อนคือมิติสองมิติที่เดินทางพร้อมกัน ใช้เวลาเดียวกันเหมือนโลกที่คู่ขนานกันไป
ผมรับบทเป็นดิม
ผมหวังว่าแม่แล้วก็ดิวเนี่ยคงจะไม่คิดว่าผมทิ้งเขาไปเหมือนกับพ่อหรอก
ดูแลหาเงินทุกสิ่งทุกอย่างเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ตัวดิมเขาต้องทำตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีมาตั้งแต่คุณพ่อเขาหายตัวไป
เรามักจะเห็นหนุ่มแดนในบทบาท comedy เบาสมอง แต่ว่าในซีรีส์เรื่องนี้การรับบทเป็นดิม กลับทำให้เจ้าตัวต้องทุ่มเทพลังการทำงานเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลยนะคะ เพราะว่า character ของตัวละครตัวนี้มีความดราม่าเป็นอย่างมาก แต่ว่าจะโหดหินขนาดไหน ไปฟังเจ้าตัวเล่าให้ฟังกันเลยค่ะ
ความยากมันคงอยู่ที่การเล่นดราม่า ซึ่งผมอะห่างบทนี้มานานมากแล้ว บางครั้งเราก็จะแอบ แบบใส่ความ comedy เข้าไปในบทอย่างเงี้ย พี่ปอยอะครับผู้กำกับเขาก็จะดูรู้ว่า เฮ้ยแดนเมื่อกี้เล่น comedy ไปใช่ไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาอะไรเงี้ยครับก็ต้อง ห้าม comedy เลยอะครับ
ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
ผมว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆเลยอ่ะ
คือผมจำได้ว่าผม
รถสวยดีนี่หว่า
จริงๆเราก็เริ่มต้นทำงานมาเป็น step แล้วครับควบคุมการผลิตในความรู้สึกของผมมันก็คือว่า เราต้องควบคุมงบประมาณแล้วก็ควบคุมคุณภาพให้มันไปด้วยกันได้ครับจริงๆมันแทบจะไม่เหลือ <laughs> ผลกำไรเท่าไหร่ นะครับแต่มันก็เป็นความสุขของเราอะครับความสุขที่เราได้เห็นผลงานที่มันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ที่นี่มันที่ไหน ผมหวังว่าแม่แล้วก็ดิวเนี่ยคงจะไม่คิดว่าผมทิ้งเขาไปเหมือนกับพ่อหรอก
และอีกหนึ่งบทบาทที่ได้รับคำชมอย่างมากเลยก็คือบทของรามที่รับบทโดยโบ๊ท เดอะเยอส์เพราะว่านอกจากจะเป็นมาเฟียหน้าเหี้ยมแล้ว น้ำเสียงที่ทุ้มนุ่มลึก ก็ยังทำให้ดีกรีความโหดเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ผมรับบทเป็นตัวละครชื่อรามครับ รามก็จะเป็น ลูกของผู้มีอิทธิพล เป็นถึงกับ ผู้นำประเทศในมิติทับซ้อนนั้นก็จะมีนิสัย ค่อนข้างที่จะเป็นนักเลงเอาแต่ใจแล้วก็ใช้เงินแก้ปัญหามีพวกพ้องเยอะอะไรเงี้ยผมนึกว่าบทรามจะเป็นแบบขี้เก๊กขี้เก๊กธรรมดาแล้วแบบอันธพาลทั่วไปเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วปมดราม่าเยอะมากความสูญเสียทั้งหมดมัน ถูกบีบคั้นมาตลอดทุกอารมณ์ทุกซีนผมจะใส่หนักมากจะเครียดเยอะมาก ไอคนที่มันเพิ่งชนะแซนจากทีมไดสตาร์ได้ อีก2 อาทิตย์ ฉันจะไปรอที่ถนนอินทิรา ให้มันไปเจอฉันที่นั่น
ได้เห็นทั้งพระเอกและฝ่ายมาเฟียกันไปแล้ว ตอนนี้เรามารู้จักกับสาวสวยผู้ที่ทำให้หัวใจของหนุ่มๆสั่นคลอนกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งซีรี่ส์ซิ่งรักทะลุมิตินี้ ได้นางเอกใหม่แกะกล่องที่มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะ และกว่าที่จะได้รับเลือกให้เล่นบทมินดี เธอต้องผ่านสังเวียนออดิชั่นหลายรอบเลยทีเดียวละค่ะ
รับบทเป็นมินดีค่ะ character จะเป็นผู้หญิงที่ยิ้มง่าย ก็อยู่ด้วยแล้วโลกจะสดใส มองโลกในแง่ดีอะไรทำนองอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แนนจะได้มาแต่โฆษณาค่ะ คือจะเล่นแต่โฆษณาก็ เป็นงานครั้งแรกที่เหมือนเป็นซีรีส์ก็อยากได้ คือก็อยากเล่นที่มี character มีเรื่องมีราว อยากเล่นอะไรที่ฉีกออกจากโฆษณากับ MV บ้างอะค่ะ
และอีกสองนักแสดงที่มีบทบาทสำคัญ ซึ่งจะไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ กับหนุ่มโทโมะนักร้องขวัญใจไวเฮล ซึ่งทุกฉากที่ได้แสดงการันตีความแซ่บได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งสาวมาดดุที่แอบรักหัวหน้ามาเฟีย คุณสรันทรคล้ายอุดม ซึ่งวันนี้ทั้งคู่ไม่ได้มาเล่า character ที่แสดงให้ฟังเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีเรื่องลับๆของหนุ่มโบ๊ท เดอะเยอส์มาเมาส์กันด้วย ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ผมได้รับบทเป็นซินเดย์ครับผม ก็ในเรื่องจะเป็นน้องชายของฮันนะครับ ซึ่งพี่มีนเป็นคนเล่นฮันครับผม
Character ฮันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นหญิงสาวที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งเหมือนเป็นหัวหน้าหลักของครอบครัวด้วยความที่ว่ามันมีปมในอดีตมาที่ทำให้เขาต้องเป็นหัวหน้าหลักในการเลี้ยงดูน้องชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ๊ยพี่โบ๊ทดูเป็นแบบตายละอยู่ไหมเนี่ย คือเหมือนดูภายนอกจะเป็นลุคแบบเฮ้ยแบบเป็นแบบชาวร็อกแบบเอ้ยเดี๋ยวเยอะพี่โบ๊ทเดี๋ยวเยอะต้องแบบนิ่งๆต้องมาดเข้มแน่ๆความจริงไม่ใช่เลยอะคือแบบนางต้องนั่งเล่นเกมมีเกมแบบเคสมุ้งมิ้งคือแบบมีมุมที่แบบถ้าไม่ใช่คนแบบใกล้ชิดหรือไม่ใช่คนที่แบบได้มาพูดคุยกับเขาจริงๆอะจะไม่เห็นมุมนี้เลยซึ่งแบบทุกคนก็จะเมาส์กันว่าเฮ้ยไม่คิดว่าพี่โบ๊ทเป็นแบบนี้นะเนี่ย
All4U Special ขอเบรกความสนุกของซีรี่ส์ซิ่งรักทะลุมิติไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะวันพรุ่งนี้เราจะพานักแสดงทั้งหมดมาพบกับพวกคุณอีกครั้ง แต่พวกเขาจะกลับมาพร้อมกับเรื่องเมาๆอย่างนี้
พี่แดนเขาจะมีมุกเยอะก็จะชอบเล่นแซวนู่นแซวนี่อะไรอย่างเงี้ย
เขาจะไม่ยอมให้ ลุคของเขามันหลุดไปจากความเป็นโบ๊ท เดอะเยอส์เลยครับ
แล้วทำไมกับผม
โอ้ยอันนี้แค่พอหอมปากหอมคอเท่านั้นนะคะ พรุ่งนี้รับรองว่ามีขำมีฮากันท้องแข็งแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
มันไม่ใช่การย้อนอดีตหรือเดินทางสู่โลกอนาคต มิติทับซ้อนคือมิติสองมิติที่เดินทางพร้อมกัน ใช้เวลาเดียวกันเหมือนโลกที่คู่ขนานกันไป
ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีทางให้ทุกอย่าง ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ให้ความเจ็บช้ำมันตอกย้ำว่าธรรมดา สิ่งที่รู้เมื่ออยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและทุกข์นั้นเบาบางฟ้าสว่างเมื่อถึงเวลา